Phoenix Tarot สองสามสามสอง สวัสดีค่ะ วันนี้เรามากันในหัวข้อนะคะ เขาหนีใจตัวเองไม่พ้นนะคะ ใครกันที่หนีหัวใจตัวเองไม่พ้นนะคะ ขอให้ไพ่บอกทีนะคะ ตั้งจิตให้นิ่งนะคะ สาธุ สาธุ สาธุนะคะด้วยบุญบารมีของข้าพเจ้านะคะ และผู้ที่พบเจอคลิปแรนดอมนี้นะคะ ขออนุญาตครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ขออนุญาตท่านเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายของผู้ที่พบเจอคลิปแรนดอมนี้ด้วยนะคะ ใครกันนะคะหนีใจตัวเองไม่พ้นนะ ขอให้ไพ่บอกทีนะคะ ขอชัดๆ นี่เป็นคลิปแรนดอมนะคะ อาจจะตรงหรือว่าไม่ตรงบ้างนะคะ ก็ขอให้คุณเลือกรับเอาแต่พลังงานดีๆ และพลังงานบวกๆนะคะ เพราะว่าพลังงานดีๆ และพลังงานบวกๆ จะนำพาสิ่งดีๆเข้ามานะคะ โอเค วันนี้ไม่เช็คพลังงานนะคะ เจ็ดดาบนะคะ เป็นคนที่ตอนนี้แอบสืบแอบส่อง แอบตาม แอบดูคุณ อาจจะเป็นความรักที่ไม่ชัดเจนก็ได้นะคะ ยังไม่มีสถานะนะคะ Judgment เนี่ยเขาหนีหัวใจตัวเองไม่พ้นจริงๆคุณนะคะ เขาเหมือนตื่นรู้ค่ะ และยังต้องการที่จะกลับมาพบเจอกับคุณนะคะ Judgment นะ คนคนนี้เป็นคนที่คุณและเขาอาจจะเคยมีประเด็นต่อกันนะคะ ในอวานเนี่ยอยากจะมาหาคุณอยาก action นะคะ อยากจะทำอะไรสักอย่างอะนะคะ อยากขอโอกาสจากคุณนะคะ หนีหัวใจตัวเองไม่พ้นนะคะ Emperor นะคะ ทั้งที่นะคะข้างในเนี่ยนะคะทำเป็นแบบ ข้างในของเขานี่คือเขาแบบอยากจะกลับมาอ้อนวอนขอโอกาสจากคุณนะคะเนี่ยเห็นไหม Judgment นะคะ แต่เขาทำเหมือนเมินเฉยทำเป็นไม่รู้สึกรู้สาอะไรจริงๆข้างในคือนะคะ ต้องการที่อยากจะกลับมาขอโอกาสอ้อนวอนหนีหัวใจตัวเองไม่พ้นนะคะ รู้แล้วว่ายังมี passion ยังมีความต้องการนะคะ รู้เหมือนตื่นรู้แล้วอ่ะ Judgment นะคะ ตระหนักรู้แล้วว่าคุณคือคนที่ใช่นะคะ บางคู่บางคนอาจจะเกิดในลัคนาราศีเมษได้นะคะ The Emperor ศูนย์สี่สี่ศูนย์ อาจมีส่วนเกี่ยวข้องกับคุณหรือเขานะคะ คนคนนี้เป็นคนที่ค่อนข้างจะอีโก้สูงนะคะ ต่างชาติต่างภาษาได้ หรือว่าเป็นคนไทยที่นะคะใช้ชีวิตอยู่ต่างแดน หรืออาจจะเป็นคนที่นะคะมีหน้าที่การงานดีนะคะ เป็นคนนิ่งๆ ไม่แสดงออกความรู้สึกชอบควบคุมความสัมพันธ์นะคะ เนี่ยแปดถ้วยนะคะหนีหัวใจตัวเองไม่พ้นนะคะ จริงๆจะเดินหนีอย่างเงี้ยนะคะ แต่ตอนเนี้ยมันกลับหัวนะคะอ่าอาจจะเป็นคนที่คุณและเขาเคยหันหลังจากกันแล้วนะคะ แต่ยิ่งหนีเท่าไหร่นะคะ ยิ่งรู้สึกต้องการที่จะมันเหมือนมันเหมือนวิบากกรรมอะไรสักอย่างที่ทำให้เขานะคะยังคงลืมคุณไม่ได้ต้องไปแอบสืบแอบส่องแอบดูคุณตลอดอะนะคะ เนี่ยสามไม้นะคะ รอคอยการได้กลับมาพบเจอกับคุณนะคะ ห่างไกลกันก็ยังรอคุณนะคะ ยังคิดถึงคุณน่ะนะคะ The Chariot เนี่ยนะคะเป็นเป็นคนที่มีความแตกต่างกับคุณมากเหมือนขาวกับดำเป็นคนที่มุทะลุดุดันเป็นคนดื้อรั้นนะคะ เอาแต่ใจตัวเองนะคะ แต่เขานะคะ จะกลับมาทำอะไรสักอย่างนะคะ เพื่อได้กลับมานะคะ เคลียร์กับคุณอะ Judgment นะคะ การรอคอยสิ้นสุดนะคะบางคู่บางคนอาจจะเกิดในลัคนาราศีกรกฎได้นะคะ The Chariot นะคะ ศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์ อาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับคุณหรือเขานะคะหกดาบ ใน of Cup เนี่ยนะคะ หลังจากที่ห่างกันไปนะคะ เขาอยากจะกลับมาเพื่อแบบนะคะ พยายามที่จะไปต่อกับคุณนะคะเนี่ย Nine of Cups เนี่ยนะคะอยากหยิบยื่นถ้วยนะคะอยากขอโอกาสนะคะสองเหรียญยังอยากจะมีคุณอยู่ในชีวิต อยากจะวนเวียนกลับเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ The Fool อยาก reset อยากเริ่มต้นศูนย์ใหม่กับคุณนะคะ Temperance อยากเปลี่ยนแปลงความสัมพันธ์นะคะอยากจะปรับความเข้าใจนะคะอยากจะทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยมันได้ไปต่อนะคะบางคู่บางคนอาจจะเกิดในลัคนาราศีธนูได้ Temperance นะคะหนึ่งสี่สี่หนึ่งอาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับคุณนะคะโอ้สี่ไม้ อ่านะคะเขาหนีใจตัวเองไม่พ้นจริงๆนะคะบางคนอาจจะเป็นเนื้อคู่ soulmate นะคะ twin flame soulmate ได้สิบเอ็ด สิบเอ็ดนะคะคุณอาจจะเห็นเลขนี้บ่อยๆนะคะเนี่ยเขาอยากจะกลับมามีความมั่นคงนะคะอยากจะชัดเจนกับคุณน่ะนะคะหูหนึ่งถ้วย หนึ่งหนึ่งนะคะเพราะเขารักคุณนะคะอ่าเนี่ยอยากเริ่มต้นกับคุณแล้วก็เป็นห่วงด้วยห่วงด้วยค่ะหลังจากที่ส่องตะเกียงมานานแล้วนะคะจะเริ่มมีการ action แล้วนะคะบางคู่บางคนอาจจะเกิดในลัคนาราศี The Hermit ราศีกันย์ได้นะคะจะกลับมาขอโอกาสเริ่มต้นใหม่กับคุณนะคะนี่คือคนที่เขาหนีใจตัวเองไม่พ้นรู้นะว่ารักคุณสุดหัวใจเลยรักล้นใจนะคะขอบคุณทุกการเม้นต์การแชร์การไลค์การ Subscribe นะคะฝากกดเม้นต์กดแชร์กดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องด้วยนะคะขอให้มีความสุขในชีวิตมีความสุขในความรักนะคะขอบพระคุณมากค่ะ